ไปนะคะก็ถามว่าผลิตภัณฑ์ Operation BIM นะคะสามารถที่จะใช้เสริมสุขภาพให้กับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับมะเร็งทุกๆชนิดนะคะใช่หรือไม่คะแล้วก็หรือว่ามียกเว้นข้อยกเว้นสำหรับมะเร็งบางชนิด
อืม
ค่ะ
คือเรายังไม่ได้ทำถึงขนาดว่าจะมีข้อยกเว้นไหม
ค่ะ
แต่เท่าที่เราทำมาก็คือว่าที่ เมืองไทยเราทดลองกับมะเร็งปอด
ครับ
ค่ะ
ลองใช้เพิ่มคุณภาพชีวิตในผู้ป่วยมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
อืม
ส่วนที่อิตาลี ทำในมะเร็งเต้านม
อืม
ระยะสุดท้ายเหมือนกัน
อืม
อืม
ค่ะ
และที่อเมริกาทำในมะเร็งลำไส้เป็นส่วนใหญ่ นะฮะ
อืม
อืม
แต่ว่าเขาก็ทำในมะเร็งอย่างอื่นด้วยซึ่งเขาก็พบว่า
ครับ
มันเพิ่มคุณภาพชีวิตทุกราย
อืม
นะฮะ
อืม
อืม
ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นสามารถที่จะทำให้มีอายุยืนยาวขึ้น
ค่ะ
อืม
นะฮะ
คือจากคนป่วยที่บอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
อืม
ซึ่ง
อยู่ได้อีกไม่กี่
ไม่กี่วัน
อาจจะ 3-4
สัปดาห์
อ่า
เดือนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
นะฮะ
อ่าฮะ
ซึ่งที่เมืองไทยนี้เราก็พบว่ามีคนอยู่มาได้ปีกว่าแล้ว
ที่เป็นมะเร็งปอด
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ ระยะสุดท้ายซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางการแพทย์จริงๆก็ยังหาวิธีรักษาไอ้เจ้าโรคมะเร็งเนี่ย
ค่ะ
ได้ไม่ชนะ
มัน ค่ะมันก็ไม่ชนะอาหารก็คือว่า
อืม
ผู้ป่วยโรคมะเร็งที่เราคัดเข้ามาในโครงการ เพิ่มคุณภาพชีวิตเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
จะเป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายที่ผ่านการรักษามาหมดแล้วและหมอไม่ให้การ
อืม
อืม
รักษาต่อแล้ว
อืมก็คือ
อืม หมอบอกว่า
ฟันธงแล้วล่ะ
ให้กลับมา
ค่ะ
นะฮะ
พักผ่อนอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มาดูแลต่ออย่างนี้นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะก็ไปดูแลต่อที่
เออ
ค่ะ
บ้านแล้วหมอก็อาจจะให้ยาระงับปวดอะไรมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืมซึ่งอย่างที่บอกว่าเราไม่พยายามพูดว่าเป็นการรักษาเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นอาหารเสริม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไปผิดเงื่อนไขของ
ค่ะ อย.
ทางกฎหมายอะไรก็ว่า
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ไปนะฮะอ่ะแต่ก็เป็นความรู้ไว้นะครับว่าถ้าเกิดมันจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการที่จะช่วยดูแลให้มีสุขภาพที่แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับคุณได้คุณอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เพิ่มเติมขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ